คำศัพท์ที่คนไทยออกเสียงผิด หรือออกเสียงไม่ถูกกันบ่อยๆอ่าวันนี้มาถึงตัว H แล้วนะฮะอืมตัว H นะฮะ ตัวนี้ยังต้องอันดับแรกต้องบอกกันเลยว่า เราชอบพูดกันว่าตัว H ตัว H ใช่ไหมบางคนหนักเลย H U นะ H U นะ ไม่ใช่นะฮะ ตัว H นะ ตัว H มีเสียง sh นะลากไปยาวๆ ตัว H นะฮะ วันนี้คำศัพท์ที่จะมานำเสนอจริงๆคำแรกเนี่ยนะ เป็นคำที่เราก็รู้จักกันดีมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังมีคนพูดผิดอยู่บ้างนะครับ อ่ะคำแรกคืออะไรมาดูกัน ใช่ไหมฮะ เห็นปุ๊บก็ร้องเลย โอ้ยคำนี้เห็นมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นจะยากเลย ออกเสียงว่าไงครับอ่าที่ถูกนะฮะ ต้องออกเสียงว่า help help เป่าลมเป็นเสียงพอมาพึ่ข้างหลังนะฮะ help พยายามพูดตัวพอให้ชัดตัว p นะฮะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็น hell hell อะไรเงี้ยนะฮะ hell เป็นนรกไปเลย นรกไม่ใช่นะ ต้องการความช่วยเหลือเงี้ย I need some help ไม่ใช่ I need some hell นะ ฉันต้องการนรก อืมทำบาปเยอะๆฮะ ได้ไปแน่ help นะฮะ อ่ะคำที่สอง คำที่สองเนี่ย เป็นชื่อประเทศนะฮะ แล้วพูดกันผิดเยอะ เพราะเราออกเสียงแบบคนไทยไง อ่ะ มาเลยครับ คุณคุณไหมครับ คำนี้จริงๆก็คือคำว่า อ่ะ ผมให้นะคุณอ่านก่อน คุณจะอ่านว่ายังไงตามปกติของคุณ อ่ะ ถ้าออกเสียงแบบเจ้าของภาษาต้องเป็นฮ่องคองฮ่องคองอืมฮ่องคองอ่ะ อืมห้องของคิงคองอะไรเงี้ยนะคล้ายๆกันนะฮ่องคอง ซึ่งเป็นซึ่งคนไทยจะออกเสียงว่าฮ่องกงถูกไหมก็เราก็เรียกมาตั้งนานแล้ว เพราะเวลาแปลแล้วก็แปลว่าประเทศฮ่องกง ไปฮ่องกงกันนะทำคดีเลยไม่รู้อะอันนั้นนั่นกรงนะพูดเล่นนะฮ่องกงอันนี้อันนี้ฮ่องคองประเทศฮ่องกงนะครับอ่ะคำที่สามมาเลยฮะอืมอ่านว่าอะไรครับคำนี้คำนี้ยากหน่อย อืมอ่ะเดี๋ยวตามผมบ้างคำนี้ออกเสียงว่า hostage hostage เสียงจอจานข้างหลังออกให้ชัดๆนะ hostage ตัวประกันนะฮะตัวประกันก็คือแบบถูกคนร้ายถูกผู้ก่อการร้ายจับตัวเป็นตัวประกันเนี่ย hostage ซึ่งมันจะไปคล้ายกับคำสุดท้ายอ่ะนี่แหละเพื่อกันความสับสนผมก็เลยเอามานำเสนอต่อกันเลยเป็นคำที่สี่คำสุดท้ายอ่ะขึ้นมาเลยครับ อ่าอะไรฮะ คุ้นๆไหมฮะ ออกเสียงว่าไงครับนี้ อ่า ถ้าเอ่ยขึ้นมาเนี่ย เราจะนึกถึงอาชีพหนึ่งอาชีพหนึ่งขึ้นมาทันทีเลย อ่า ที่ถูกต้องก็คือออกเสียง hostess hostess อืม hostess เราจะนึกถึงอะไร air hostess ถูกไหม แต่จริงๆแล้วต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่า hostess นั้นถ้าแปลความหมายตรงตัวมันแปลว่า เจ้าภาพหรือเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิง เน้นเป็นผู้หญิงนะฮะ hostess เพราะเป็นผู้ชายคือ host เฉยๆอืมเติม e w s เข้าไปมันจะเป็นคำที่มีความหมายเป็นผู้หญิงอ่ะ หลายคำก็เป็นอย่างนั้นนะ hostess เจ้าบ้านเจ้าภาพที่เป็นผู้หญิงนะฮะ หรืออาจจะเป็นเจ้าของโรงแรมที่เป็นผู้หญิงเนี่ย hostess มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า air hostess ก็คือคนที่เขามาดูแลเราบนบนเครื่องบินน่ะ air hostess อืมเขาเป็นคล้ายๆเจ้าบ้านที่ดีมาดูแลเราอะไรเงี้ยเนาะอืมอย่าออกเสียงเป็น air hostage นะฮะ เหมือนคำที่สามเมื่อกี้เนี่ยจะกลายเป็นตัวประกันบนเครื่องบินทันที เพราะว่ามันแปลว่าตัวประกันไง hostage กับ hostess อืมมันคล้ายกัน เป็นไงฮะ สี่คำ เรียบร้อยดีนะ ใครอ่านถูกบ้าง ฝึกไว้ครับ ไม่เป็นไร ผิดถูกไม่ว่ากัน ก็คราวหน้าเจอกันต่อ ในตัว I ตัว H ก็ตัว I ต่อ เนาะโอเคครับ goodbye.